อะนะคะ เราจะมาบันทึกรายการต่อ บันทึกรายการค้าของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดือนมกราวันที่ ห้า นะคะ เข้าที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ กด Workflow แล้วกดใบใบเสร็จสินค้า และจะขึ้นใบเสร็จรับเงินมาให้ กดโอเค แล้วกด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ แล้วมาเปลี่ยนวันที่เอกสารเป็นวันที่ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด รหัสลูกค้ากดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือก สี่ขีดหนึ่ง บริษัทเอกเอกชัย กดเลือกค่ะ กด Yes ค่ะ แล้วมาเลือกที่รายการ Invoice Try กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ แล้วเลือก เอส ไอ ใบส่งของกดเลือกค่ะ แล้วเลขที่ กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ แล้วจะขึ้นเลือกที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กดเลือกค่ะ รายรายการรับ กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ และจะขึ้นบันทึกรายละเอียดให้ แล้วก็มาที่ประเภทของเอกสารธนาคาร กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ แล้วเราก็เลือก ซี แอล ฝากโดยเช็คธนาคารอื่น กด Enter เลือกค่ะ แล้วเลขที่เช็ค สี่สี่แปด หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ แล้วเครื่องก็จะรันให้นะคะ เป็นบริษัทเอกชัย วันที่ วันที่เช็คนะคะ สิบห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ แล้วมาที่ช่องรหัสธนาคารของเช็คนะคะ กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ กดเลือกค่ะ สาขาธนาคารนะคะ สาขาพระรามสี่ค่ะ กดแล้วชำระสำหรับเอกสารนี้ก็ สองหมื่นห้าพัน กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกอีกทีค่ะ และจะขึ้นลงบัญชีอัตโนมัติมาให้ชื่อบัญชีเช็ครับเช็ครับรอนำฝากฝั่งเดบิต สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ชื่อบัญชีลูกหนี้การค้าฝั่งเครดิต สองหมื่นห้าพัน ค่ะ สังเกตว่าสองจำนวนนี้จะจะเท่ากันกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ แล้วมันจะขึ้นให้เราว่าพิมพ์ไหมกด Yes ค่ะ ใช้แบบฟอร์มใบเสร็จรับเงินค่าสินค้านะคะ กดโอเคค่ะ พิมพ์รายการสินค้า พิมพ์เฉพาะใบเสร็จ ใบตัดใบส่งของเต็มนะคะ แล้วเลือกที่จอภาพ แล้วกด Print ค่ะ แล้วมันจะขึ้น หน้าตาใบเสร็จรับเงินมาให้เรานะคะ จำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน ค่ะ กด Escape เพื่อออกนะคะ Escape ค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ Yes ค่ะ กด Escape เพื่อออกค่ะ